สวัสดีค่ะ ฝนตกแฮงแฮงมื้อวานนี่ <laughs> ป้าแมวพามาเบิ่งนา น้ำก็มีแล้วล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา แต่ว่าฝนตกบ่อยกะหญ้าก็หลายคือเห็นนี่ละ มื้อนี้ก็ออกมากับรถไถเพิ่น ให้รถไถเพิ่นมาไถนาให้ <laughs> เจ้าขาวก็มานำ เบิ่งดูแล้วนะ <laughs> หมาป้าแมวล่ะคักแท้ อันพามานานั่น บ่อยากอยู่ดอกตารางนั่นน่ะ บ่อยากอยู่ทางดินดอก ขึ้นไปอยู่ทางเถียงนา <laughs> โอ้ย <laughs> นี่ก็เป็นส่วนที่ไถแล้ว ก็มีน้ำอยู่เด้อ ป้าแมวก็สิได้กล้าเที่ยวนี้ละ <laughs> นาป้าแมวเป็นนาไฮ่น้อยๆ เด้ นาดอน นาข้าวดอ นาข้าวมะลิ นาข้าวอันใหญ่น่ะ ป้าแมวหว่านแล้ว โอ้ ลงมาแล้วบ่ ลงมาจากพระที่นั่งแล้วบ่ <laughs> โอ้ย มานาก็บ่อยากลงดินเด้เดี๋ยวนี้ คุณชายสำอางคัก <laughs> เนี่ย ต้นบักหุ่งที่ป้าแมวปลูกไว้ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิ่งกล้วย กล้วยที่อันได้อันเครือละหกเจ็ดหวีนะ หกแน่จักหน่อยแล้วยามฝน <laughs> เนี่ย กำลังจะได้การแล้ว อีกหน่อยนึงกะ จักอาทิตย์นึงกะตัดไปบ่มได้แล้ว ไปขายให้อันร้านค้ากล้วยทอดได้แล้ว ถ้าเฮาบ่ขายให้ร้านค้ากล้วยทอด เฮาก็ไปเฉาะออกแล้วก็แบ่งเป็นหวีกล้วยสุกขาย มีอยู่สองเครือ ส่วนมะละกอเฮาก็ออกลูกรอบใหม่อีก ดอกอย่างดกเลย <laughs> มายามใดก็บ่ม่มอันนี้ดอก มะม่วงแก้วขมิ้นป้าแมวนี่ สีม่วงนี่ สองหน่วยนี่จ้องๆ อยู่นี่ เบิ่งอันฮอยบีบเนี่ยเป็นหยัง ฮอยบีบบักม่วงเบิ่ง <laughs> อยากฮู้ว่ามันสุกคือบ่สุก <laughs> นี่นะป้าแมวว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิฮู้ว่ามันสุก <laughs> รอไปอีกจักหน่อย รอจนมันหล่นออกจากต้นก็บ่จักละ <laughs> หน่วยใหญ่คักเด้ อู้ เดี๋ยวมื้อใดป้าแมวมาเก็บ ป้าแมวจะเอาไปชั่งกิโลให้เบิ่ง ว่าลูกหนึ่งมันได้จักขีด มีอยู่สองลูกมันก็จะบ่ได้เป็นโลพุ้นบ่ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ออกมาดนแล้ว มันจะสาย <laughs> ป้าแมวจะได้กลับเข้าบ้านแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยกดติดตาม ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกับป้าแมวนะจ๊ะ อ้าว ส่วนเจ้าขาวนี่ก็กลับมาอีกแล้ว กลับมาขึ้นแท่นนอนอีกแล้ว บ่เมือบ่ขาว สิพาเมือแล้วเด้ อู้ คักเนาะ สำอางเนาะ <laughs> ดูหน้าคุณชายชัดๆ กันนะ <laughs> พาผมกลับบ้านเถาะอาจารย์ เคยอยู่แต่บ้าน พามานา <laughs> บ่ยอมลงตารางเลย <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีค่ะ